สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่อ้วนน้อยซอยสองแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับ PUMPKIN Night เล่มที่สามเล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยตอนที่สิบสามโนซึมิก็ร้องดังลั่นเมื่อถูกตะขอยักษ์เกี่ยวหน้าอกของเธอและนั่นก็คือการมาของนาโกะเด็กเลวใช้เรื่องฉันเพื่อความรักของตัวเองถ้าเธอยอมพูดทุกอย่างเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นจริงไหมนารุโตะฉันนึกแล้วว่าแกน่ะคือคนร้ายนาโกะพูดต่อว่าโนซึมิที่กำลังร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดตอนที่ถูกโยงตัวขึ้นไปไว้กับต้นไม้พร้อมกับหันมาเอ่ยถามนารุโตะที่กำลังย่องหนีด้วยนารุโตะน่ะก็รีบปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขาเพียงแค่ต้องการหยอกล้อนาโกะเล่นเท่านั้นไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้นาโกะก็เลยไปถีบโนซึมิด้วยความรำคาญที่ร้องโวยวายไม่หยุดจนเธอน่ะฉี่ราดแล้วก็สลบไปในจังหวะนั้นนารุโตะเนี่ยก็ได้เหวี่ยงหมัดใส่นาโกะและก็คิดว่ายังไงเนี่ยก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้แต่ว่านาโกะกลับคว้ามีดพกออกมาตั้งรับหมัดของนารุโตะหมัดนั้นน่ะก็พุ่งเข้าใส่มีดตรงหน้าอย่างจังและมันก็ได้ตัดนิ้วโป้งของเขาจนขาดพร้อมกับผ่ากลางมือเขาจนแยกออกจากกันจากนั้นเธอเนี่ยก็คว้าอิฐบล็อกขนาดใหญ่ทุ่มใส่หัวของเขาจนเขาน่ะล้มลงและก็สลบนิ่งไปต่อมาเธอเนี่ยก็จับนารุโตะและก็โนซุมิมัดพร้อมกับลากมาไว้ในห้องเก็บอุปกรณ์ตอนนี้โนซุมิฟื้นสติขึ้นมาแล้วและเธอกำลังร้องขอชีวิตพร้อมกับขอโทษนาโกะแต่ว่าก็ไร้ผลนารุโตะฟื้นขึ้นมาก็เลยร้องทักนาโกะอะไรเนี่ยนาโกะเธอกำลังทำอะไรอ่ะเมื่อโนซุมิได้ยินเสียงของนารุโตะเธอก็เลยรีบร้องเรียกพร้อมทั้งพยายามจะคลานเข้ามาหาเขาและเมื่อเธอคลานเข้ามาเส้นเอ็นที่ถูกร้อยเข้ากับรอกนั้นก็เริ่มรัดคอนารุโตะจนเขาหน่อร้องลั่นและก็เริ่มหายใจไม่ออกเมื่อนาโกะเห็นอย่างนั้นก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาพร้อมกับถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลทางฝั่งของอาราตะเนี่ยก็เริ่มบ่นนารุโตะที่ยังไม่มาถึงร้านเบอร์เกอร์สักทีคาซึยะก็เลยบอกว่านารุโตะน่ะคงจะไม่ได้มาแล้วล่ะเพราะว่าถูกนาโกะน่ะจับตัวไปและตอนนี้กำลังถูกอัพลงโซเชียลพร้อมกับยื่นมือถือกับอาราตะดูตอนที่สิบสี่โนซุมิยังคงพยายามจะคลานเข้ามาหาเขาและนั่นยิ่งทำให้เส้นเอ็นน่ะรัดคอเขามากขึ้นก่อนที่มันจะเริ่มบาดคอเขาแล้วก็มีเลือดไหลอย่าเข้ามานะบอกว่าอย่าเข้ามาอย่างนั้นละเว้ยนารุโตะร้องลั่นแล้วก็ใช้เท้าน่ะถีบยันไปที่หน้าของเธออย่างแรงทางฝั่งของนางโกะนั้นก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจเมื่อได้เห็นยอดคนดูเพิ่มขึ้นพร้อมกับบอกให้เขาน่ะแสดงความเจ็บปวดให้มันมากกว่านี้หน่อยซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้เลือดจากบาดแผลเขามันทำให้เชือกที่รัดข้อมือของเขาน่ะค่อยๆคลายออกและตอนนี้เขารอจังหวะในการโต้ตอบเธออยู่นาโกะก็ยื่นมือถือจ่อไปที่หน้าของนารุโตะและก็บีบบังคับให้เขาน่ะยอมรับสารภาพว่าในวันฮาโลวีนนั้นเขาทำอะไรไว้กับเธอบ้างเธอถึงจะยอมปล่อยเขาไปที่ร้านเบอร์เกอร์อาราตะคาซึยะและก็นักเรียนคนอื่นเนี่ยกำลังจ้องมองการไลฟ์สดผ่านมือถือของนาโกะอยู่ต่างคนน่ะก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนฮาโลวีนเมื่อสมัยม.ต้นคาซึยะหันมาถามกับอาราตะว่านี่นายน่ะรู้มาตลอดสินะว่านั่นน่ะคือฝีมือของนารุโตะแล้วทำไมนายถึงไม่ยอมห้ามมันล่ะฮะทางฝั่งของนาโกะก็พูดขู่ว่าจะฆ่านารุโตะถ้าหากเขาเนี่ยไม่ยอมรับสารภาพนารุโตะที่กลัวตายเนี่ยก็เลยยอมพูดมาทั้งหมดว่าคืนนั้นเขาทำอะไรไว้บ้างฉันทำเองล่ะฉันเอากรดซัลฟิวริกบรรจุลงในถุงโพลีเอทิลีนและเอามันใส่ไว้ในหัวฟักทองนั่น และขอแค่มีแรงกดเล็กน้อยถุงนั่นก็จะแตกออกมาจากนั้นมันก็จะละลายใบหน้าของแกจนไม่เหลือชิ้นดีพวกฉันจะได้ไม่ต้องเห็นใบหน้าที่อัปลักษณ์ของแกอีกยังไงล่ะตอนนี้คาซึยะและก็ทุกคนต่างก็รู้ความจริงทั้งหมดและก็เริ่มแสดงความไม่พอใจออกมาคาซึยะกระชากคอเสื้อของอาราตะและก็ตะโกนถามเหตุผลถึงการกลั่นแกล้งนาโกะในครั้งนั้นทำไมพวกนายถึงทำเรื่องโหดร้ายขนาดนี้มันมีเหตุผลอะไรฮะไหนบอกมาสิอาราตะก็ตอบกลับไปว่าไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นแหละทำไปเพราะว่ามันสนุกดียังไงล่ะตอนที่สิบห้านารุโตะตะโกนบอกให้นางโกะน่ะปล่อยเข้าไปตามสัญญาเพราะเขาน่ะยอมรับสารภาพหมดแล้วแต่นางโกะน่ะก็ยังไม่ยอมปล่อยและกำลังยืนคิดอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งในขณะเดียวกันเชือกที่มัดมือของเขาน่ะมันก็ได้คลายออกแล้วทันใดนั้นจู่ๆนางโกะก็กระชากหัวของโนซุมิขึ้นมาและก็ใช้มีดแทงปักไปที่หัวของเธอทันทีจากนั้นก็กระชากตะขอเกี่ยวที่หน้าอกของเธอออกและก็โยนมันเข้ากับขื่อไม้เพื่อจะให้มันเกี่ยวไว้กับประตูและหากมีใครเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เส้นเอ็นที่มัดไว้กับคอของนารุโตะนั้นก็จะตัดคอของเขาขาดทันทีทั้งฝั่งของคาซึยะกับอาราตะก็รีบมุ่งหน้ามายังห้องเก็บอุปกรณ์ที่นารุโตะน่ะถูกจับขังไว้และไม่นานทั้งคู่น่ะก็วิ่งมาถึงห้องนั้นทั้งฝั่งของนารุโตะก็ยังขอโทษเธอและก็ขอให้เธอน่ะปล่อยเข้าไปนางโกะก็เลยบอกกับเขาไปว่าไอตอนที่พวกเขารุมทำร้ายเธอก็ยังไม่ปล่อยเธอไปเลยคงมีแต่คาซึยะเท่านั้นแหละที่ไม่เคยทำร้ายเธอนารุโตะเมื่อได้ยินแบบนั้นน่ะก็เลยคิดแผนชั่วขึ้นมาเขาขำดังลั่นแล้วก็พูดกับเธอว่าจริงๆแล้วคาซึยะนั่นแหละตัวดีเรื่องแกล้งเธอมาจากความคิดของหมอนั่นแหละนาโกะตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเธอก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็บอกว่าเธอไม่เชื่อแล้วก็ใช้มีดพุ่งเข้าไปแทงเขาแต่ว่าเขาน่ะก็คว้ามือของเธอไว้และก็ดึงเส้นเอ็นที่พันรอบคอของเขาน่ะมาพันไว้ที่มือของนาโกะแทนและในชั่วพริบตาเส้นเอ็นนั้นก็ได้ตัดมือของนาโกะจนขาดกระจุยจนเธอร้องลั่นในความเจ็บปวดตอนที่สิบหกทั้งฝั่งของคาซึยะกับอาราตะเนี่ยก็เปิดประตูห้องนั้นและทันทีที่อาราตะได้เห็นเข้ากับนาโกะเขาเนี่ยก็เริ่มลงมือทำร้ายเธอเขาเตะแล้วก็อัดไปที่ท้องของเธออย่างแรงพร้อมกับเสยปลายคางจนหัวฟักทองน่ะแตกออกจากนั้นก็รัวหมัดใส่เธอไม่ยั้งคาซึยะยืนมองด้วยความตกใจและภาพเก่าๆน่ะก็ได้ย้อนเข้ามาว่าเขานั้นไม่เคยจะกล้าที่จะเข้ามาห้ามหรือว่าช่วยปกป้องนาโกะเลยและตอนนี้อาราตะน่ะกำลังบีบคอของเธออยู่นาโกะก็ร้องเรียกชื่อของคาซึยะเหมือนทุกครั้งเพื่อจะให้เขาเข้ามาช่วยและแล้วคาซึยะน่ะก็กระโดดถีบอาราตะจนกระเด็นทำให้มือเขาหลุดออกจากนาโกะทันทีจากนั้นเขาน่ะก็โผล่เข้าไปกอดนาโกะพร้อมกับบอกว่าเขาชอบเธอตอนที่สิบเจ็ดทั้งนารุโตะและก็อาราตะนั้นก็ใช้ไม้เบสบอลรุมตีคาซึยะกับนาโกะจนน่วมและก็สลบไปทั้งคู่จากนั้นเขาก็โทรหาใครคนหนึ่งให้มาช่วยเรื่องนี้ที่สถานีตำรวจนายตำรวจมัตสึอิก็ได้ถูกหัวหน้าน่ะสั่งให้หยุดทำคดีของนาโกะโดยบอกเหตุผลว่ามันเป็นเพียงแค่การกลั่นแกล้งและอีกฝ่ายน่ะก็เป็นแค่เยาวชนด้วยแต่ตำรวจในโรงพักต่างก็ลือกันว่ามันเป็นคำสั่งที่ลงมาจากเบื้องบนต่างหากส่วนตำรวจหญิงผู้ช่วยมัตสึอิน่ะเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็มีสีหน้าที่ผิดหวังที่โรงเรียนแห่งหนึ่งตอนกลางคืนในขณะที่รปภน่ะกำลังเดินตรวจตาความเรียบร้อยอยู่ก็ได้มีรถตู้คันหนึ่งกำลังแล่นเข้ามาในโรงเรียนเขาก็เลยรีบลงไปขวางให้รถหยุดและขอให้คนที่อยู่ในรถนั้นลงมาและทันทีที่คนในรถนั้นลดกระจกลงรปภในนั้นก็ต้องตกใจเมื่อคนคนนั้นก็คือท่านนายกเทศมนตรีคุโรกิทาซึโอะซึ่งก็เป็นประธานของสภาเมืองนี้ด้วยทาโซก็สั่งให้เขาในหุบปากและก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้ถ้าหากว่าเขายังอยากอยู่ในเมืองนี้อย่างสงบสุขต่อ ซึ่งคำขู่นั้นก็ทำให้เขาเน่ะกลัวอย่างมากก็เลยยอมปล่อยให้ทาสึโอะน่ะขับรถผ่านเข้ามาได้อาราตะก็เลยขำที่เห็นว่ารปภนายนั้นน่ะกลัวพ่อของนารุโตะอย่างมากทาสึโอะน่ะก็หันมาบอกกับทั้งสองคนว่าไม่ว่าใครหากกล้าเข้ามาขวางทางฉันฉันจะไม่ให้มันอยู่อย่างสงบสุขแน่แม้แต่พวกแกก็เถอะตอนนี้คาซึยะเริ่มรู้สึกตัวแล้วเขาได้ยินทุกเรื่องที่คนในรถน่ะคุยกันและเขาก็นึกออกว่าคนที่ชื่อคุโรกิทาสึโอะนั้นเป็นพ่อของนารุโตะซึ่งพ่อของนารุโตะน่ะเป็นนักการเมืองที่เลวมีเส้นสายใหญ่โตและก็กระหายอำนาจแถมก็ยังมียากุซ่าเป็นพวกพ้องมากมายด้วยนารุโตะกับอาราตะน่ะก็ตื่นเต้นดีใจเมื่อได้เห็นว่าคลิปที่นาโกะทำนั้นตอนนี้น่ะมันได้หายไปแล้วโดยฝีมือของทาสึโอะพ่อของนารุโตะทาสึโอะน่ะก็ได้บอกกับพวกเขาว่าสื่อกับตำรวจต่างก็อยู่ในมือฉันมันก็เหมือนกับตอนมอต้นที่ฉันน่ะตามปกปิดพยานและก็ยัดเงินให้กับทางโรงพยาบาลบ้าเพื่อทำให้หนังนั่นน่ะมันอยู่ข้างในนั้นตลอดไปคาซึยะที่แอบได้ยินทุกคนคุยกันน่ะก็ยิ่งรู้สึกผิดต่อนาโกะมากขึ้นไปอีกในตอนที่เขาน่ะไม่เชื่อคำพูดของเธอทาสึโอะก็ขับรถมาถึงตึกสำนักงานเทศบาลที่กำลังก่อสร้างและจะเปิดใช้งานในปีหน้าเขาบอกกับทุกคนว่าจะนำทั้งคาซึยะนาโกะและก็โนมิสึโยนไปในหลุมหนึ่งที่จะมีการเทคอนกรีตในวันพรุ่งนี้และความจริงทุกอย่างก็จะตายไปพร้อมกับทุกคนในใต้หลุมนั้นตลอดกาลตอนที่ สิบแปด นารุโตะกับอาราตะก็จับโนมิสึโยนไปที่หลุมที่มีความลึกถึง ยี่สิบ เมตรเป็นคนแรกและก็ต้องตกใจเมื่อหันไปเห็นทาสึโอะได้ใช้รถยกนั้นนำร่างของคาซึยะและก็นาโกะเข้ามาทาสึโอะเนี่ยก็บอกกับทั้งสองคนว่านี่เป็นหลุมที่ลึกที่สุดถ้าตกลงไปแล้วก็ไม่มีทางจะขึ้นมาได้แน่นอนและเขาก็ใช้วิธีนี้ในการกำจัดคนที่มาขวางทางเขาหลายคนแล้วและจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ขำดังลั่นด้วยความสะใจแต่แล้วพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักเมื่อมีเสียงนาโกะเนี่ยพูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่ให้อภัยพวกแกฉันจะฟื้นขึ้นมาจากนรกและจะกลับมาตามฆ่าพวกแกทุกคนเพราะฉันไม่ใช่คนแต่ฉันคือ PUMPKIN Night ที่ไม่มีวันตายเมื่อจบคำพูดของนาโกะทาสุโอะก็เร่งเครื่องขับมาดันร่างของเธอกับคาซึยะนะให้ตกไปในหลุมลึกนั่นและต่อมาพวกเขาทั้งหมดก็ออกมาจากที่ตรงนั้นพร้อมกับตรงไปยังรถตู้ที่จอดอยู่แต่เมื่อมาถึงรถตู้อาราตะน่ะกลับรู้สึกหลอนกับคำพูดของนาโกะที่ว่าเธอน่ะคือ PUMPKIN Night และจะไม่มีวันตายพร้อมกับจะคืนชีพมาตามฆ่าพวกเขาทุกคนก่อนสายตาของเขาน่ะจะหันไปเห็นบนดาดฟ้าว่าตอนนี้ได้มีหญิงสาวสวมหัวฟักทองเนี่ยกำลังยืนมองพวกเขาอยู่ตอนที่ สิบเก้า อาราตะร้องเสียงหลงว่า PUMPKIN Night เนี่ยกลับมาแล้วเขาคุกเข่าแล้วก็พร่ำขอโทษ PUMPKIN Night นารุโตะก็ตกใจกับท่าทีของเขาก็เลยถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอาราตะเนี่ยก็เลยชี้นิ้วให้เขาดูดาดฟ้าแล้วก็บอกว่า PUMPKIN Night ได้ฟื้นคืนชีพมาแล้วจริงๆแต่เมื่อนารุโตะนั้นหันไปมองเขากลับไม่เจอใครสักคนก็เลยคิดว่าอาราตะน่ะคงจะหลอนไปเองและก็ยังไม่ชินในการฆ่าคนครั้งแรกจากนั้นหญิงสาว PUMPKIN Night ที่หลบซ่อนตัวอยู่เนี่ยก็ได้วิ่งหลบออกไปจากพวกเขาทางฝั่งของคาซึยะก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วและก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับเห็นว่าตัวเขาน่ะกำลังนอนทับร่างโนมิสึอยู่เลยทำให้เขาน่ะรอดมาได้เขาก็เลยกวาดสายตามองหานาโกะและก็ได้เจอกับร่างของเธอที่ตกลงมาพร้อมกับถูกเหล็กเส้นเสียบทะลุเข้าตามส่วนต่างๆของร่างกายเขาร้องตะโกนออกมาสุดเสียงด้วยความเสียใจไม่นะนาโกะทำไมถึงเป็นอย่างนี้นาโกะไม่ได้ยินเสียงของคาซึยะก็ถึงกับร้องไห้และก็ส่งเสียงออกมาว่าคาซึยะถ้าพวกมันทุกคนตายหมดแล้วเราไปทะเลด้วยกันนะ มันต้องสนุกมากแน่ๆเลยอ่ะคาสยะก็รีบรับคำของเธอทันที จากนั้นนาโกะนะก็ขาดใจตายต่อหน้าต่อตาเขา คาสยะก็ร้องลั่นอีกครั้งเมื่อเขานะคิดว่าตอนนี้ตัวเขาต้องสูญเสียเธอไปตลอดกาล ร้องไห้ไปก็เท่านั้นแหละ และก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางเสียงร้องของคาสยะ และนั่นก็คือเสียงของตำรวจหญิงที่เขาเนี่ยเคยวิ่งตาม ตอนพิเศษ สาม รุ่นพี่เริ่มรู้สึกหวาดกลัวกลุ่มคนใส่หน้ากากฟักทองที่มีอาวุธครบมือ และกำลังยืนจ้องมองเขาอยู่ พวกมันน่ะได้พูดขึ้นมาว่า อะไรของแกเนี่ย บาดเจ็บสาหัสแล้วเหรอ เลือดออกเยอะขนาดนี้ไม่นานก็คงจะตายละมั้ง รุ่นพี่เนี่ยก็ถามกลับมาว่า นี่พวกแกเป็นใครกันวะ เสียงจากทางด้านหลังน่ะก็ได้พูดกลับมาว่า พวกเขาน่ะเป็นเพื่อนผมเองแหละครับรุ่นพี่ เราน่ะรวมกันล่าเหยื่อในห้องลับ และทุกคนก็ล้วนเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้ รุ่นพี่ก็ตกใจเมื่อได้รู้ว่านั่นคือเสียงของทันนิงุจิ เขาก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว และทันนิงุจิเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า คนอย่างแกน่ะไม่เคยแพ้ใคร เลยไม่เคยคิดว่าจะต้องมาโดนตอบโต้แบบนี้สินะ ทุกคนที่นี่ต่างก็เคยถูกรังแกจากคนอย่างพวกแก และเชื่อไหมว่าพวกเราน่ะจะมีความสุขกันมากขึ้น ถ้าหากโลกใบนี้ไม่มีคนอย่างพวกแกอีกต่อไป รุ่นพี่เนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ก้มตัวลงเพื่อจะขอโทษ พร้อมกับร้องขอชีวิตต่อหน้าทุกคนเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันยินดีชดใช้ให้ทุกอย่าง ขอร้องละอย่าทำอะไรฉันเลย ได้โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะ และเมื่อสิ้นเสียงขอร้อง ค้อนในมือของทานิงุจินะก็ได้ฟาดไปที่หน้าของรุ่นพี่คนนั้นอย่างจัง และเรื่องราวของเล่มที่สามทั้งหมดก็จบลง โปรดติดตามเล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง